วันแรกของฤดูหนาวครับ ที่แมวมาอาบแดด ส้มอ้วนไปทางนู้นแล้ว เห็นไหมมันเดินมาแล้ว เมฆตาล ตัวนี้เป็นแมวจรครับ ที่มาขออยู่ด้วย มันแก่มากเลย มันก็อาบแดดครับ มันหนาว ไอ้ไข่ย้อย อันนี้ก็แมวจรมาขออยู่ด้วย มันก็หนาวเหมือนกัน ไข่ย้อยมันอาบ รู้ว่ามาเข้ากล้องให้กันหน่อยดิ แมวแสนรู้ครับ แมวแสนรู้ให้ไข่ย้อยจะมายุ่งครับ ไข่ย้อยจะมายุ่ง ยังยุ่งอ่ะไข่ย้อยมายุ่งไหม มันก็วิ่งไล่กัน อืมฤดูหนาวอันแสนสนุกของทั้งคนและสัตว์ครับ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนใช่ไหม อืมดีมากดีมาก ไข่ย้อยมานี่เลยเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ท่าเดินนี่อืม สู้กันเลยครับ สู้กันเลย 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 ตานี่แก่มากเลยเนาะ เออแก่มากเลย มันเคยกัดมือผมนะ เลือดออกเลย แต่ผมไม่ไปฉีดครับ เพราะผมเคยโดนแมวกัดบ่อยๆแล้วฉีดจนพอแล้ว ทีนี้มันอ้วนครับ แต่ก่อนมันมามันผอมมากเลย ตาลนะ ตาล <laughs> ดูหน้ามันนะ ดูหน้าส้มอ้วนนะ มันหล่อของมันนะ มันหล่อนะ เห็นนะ แมวส้มสุดหล่อครับ ส้มอ้วนแมวส้มสุดหล่อเลย <laughs> อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะ ส้มอ้วนนะ พอแล้วนะ